ชุมชน คือสังคมขนาดเล็ก ที่ประกอบด้วยครอบครัวหลายครอบครัว ซึ่งมีฐานะอาชีพแตกต่างกันไป สิ่งที่เป็นตัวชี้วัดความสามัคคีของชุมชนคือ กิจกรรมของชุมชน กองทุนสวัสดิการออมวันละหนึ่งบาท เป็นกิจกรรมเพื่อสร้างสังคมเอื้ออาทร ให้คนในชุมชนรู้จักการให้อย่างมีคุณค่า และเป็นผู้รับอย่างมีศักดิ์ศรี สวัสดีครับคุณผู้ชม ภาพชีวิตในวันนี้อยู่ที่เขตเทศบาลเมืองปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ผมได้รับเชิญให้มาร่วมออกสำรวจ สัมภาษณ์ถึงชีวิตและความเป็นอยู่ของผู้ยากไร้และด้อยโอกาสในชุมชน ซึ่งต่างก็เป็นสมาชิกของกองทุนสวัสดิการออมวันละหนึ่งบาท
พี่ออนครับอ่ากองทุนสวัสดิการวันละหนึ่งบาทคืออะไรครับ
อ๋อ มันเป็นกองทุนที่ตั้งขึ้นมาไว้ช่วยเหลือสมาชิกตั้งแต่เกิดจนตายนะคะ สโลแกนของเราก็มีคือว่าให้อย่างมีคุณค่ารับอย่างมีศักดิ์ศรี กองทุนนี้ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันทำเพื่อชาวบ้านแล้วก็คนที่ยากจนคนรวยช่วยเหลือคนจนอย่างเงี้ยนะคะ
ทำไมถึงต้องเป็นวันละหนึ่งบาทครับ
ก็ถ้ามากกว่านั้นก็กลัวจะไม่มีคนออมได้เพราะว่าบาทหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าต่ำสุดแล้วใช่ไหมคะหนึ่งบาทเนี่ยเศษหนึ่งบาทเนี่ยให้คนออมเนี่ยคือว่าถ้าเศษมันไปซื้อของจากร้านค้ามาเนี่ยมีเงินเศษเหลือบาทสองบาทเนี่ยก็ให้เขาหยอดเอาไว้นะคะคือเราไม่ต้องการเยอะ พอให้เขาส่งได้อย่างเงี้ยนะคะ
ใครๆก็สามารถเข้าร่วมสวัสดิการนี้ได้หรือเปล่า
ได้ค่ะ
แบบว่าไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เดือดร้อนหรือว่าลำบากอะไรก็ก็ได้ไหม
ก็ได้ค่ะเป็นคนที่ร่ำรวยซึ่งต้องการช่วยเหลือสังคมไปทางหนึ่งเหมือนกันนะคะคือของเขาเนี่ยรวยอยู่แล้วแต่ว่าเขาเอาเงินหนึ่งบาทเนี่ยมาทำบุญเหมือนไปทำบุญหนึ่งบาทนะคะเอาไปหยอดตู้บริจาคให้พระใช่ไหมคะก็ก็บริจาคให้พระทำบุญน่ะก็เหมือนกันก็ถ้ามาหยอดให้เราเนี่ยบาทหยอดเอาไว้ช่วยเราบาทหนึ่งก็ได้ทำบุญกับคนยากจนและอีกอย่างหนึ่งเขาก็ได้ใช้สวัสดิการได้ด้วย
ปกติคนที่เขาพอจะมีตังค์อยู่เขาเขาเขาของเขาต้องการสวัสดิการอย่างนี้นะครับเพราะเขาอาจจะมองดูว่าเงินจำนวนนี้มันเล็กน้อยหรืออะไรเงี้ย
ค่ะก็ก็ใช่เขาก็หลายคนที่มองอย่างนั้นบางคนก็ไม่ได้สมัครก็เยอะนะคะที่ไม่ได้สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกเราเขาก็บอกว่าเอ่อมันได้น้อยเวลาเวลาเจ็บเวลาป่วยอะไรเนี่ยมันได้น้อยสู้ไปทำประกันชีวิตที่มันได้เยอะๆได้เป็นหลายๆแสนอย่างนั้นดีกว่าอย่างนี้ก็มีความคิดอย่างนี้ก็มีค่ะแต่บางคนที่เขามีจิตใจอยากจะช่วยเหลือเอ่อคนจนที่ ที่ที่ไม่มีโอกาสได้ทำอย่างเขาเนี่ยเขาก็คนรวยๆก็สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกเราก็เยอะค่ะแต่พอเขาเจ็บป่วยแล้วเขาก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์ตรงนั้นคือเขาก็ไม่ได้เอาใบรับรองแพทย์มาเบิกจากเราบางทีเขาก็เออก็แล้วก็แล้วไปเขาก็ไม่ได้เอาคืนอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ที่เราจะไปนี่คือที่ไหนครับเนี่ยครับ
เอ่อบ้าน บ้านลุงเด่นนะคะ
ลุงเด่นนะครับ
ลุงเด่นเป็นสมาชิกของเราคนหนึ่งที่เอ่อ เราถือว่าเป็นผู้ด้อยโอกาสใน ชุมชนนะคะแกพิการด้วยแล้วแกก็ยากจนด้วย
นี่อยู่กันกี่คนครับผม
ถูกกันห้าคนครับ
มีมีใครบ้างครับผม
มีลูกสาว ลูกชาย แล้วก็หลานสองคน
อ่าทำมาหากินอะไรครับสองตัวนี้
หาของเก่าครับ
หาห้องเก่าเหรอครับ
ครับ
แต่เห็นเขาลุงเด่นไม่สบายลุงเด่นป่วยเป็นอะไรครับ
ผมเป็นโรคสั่นครับ
โรคสั่นนะครับ
ครับ มันขาเขอมันอ่อนเตี้ยไปหมดยืนก็ยังสั่น
แล้วแล้วลุงเด่นป่วยอย่างนี้แล้วลุงเด่นไป อ่าทำงานนี่ไหวไหมครับ
ใช้รถเข็นไปครับ เข็นไปหาของอ่ะ พอไปไหวอยู่ ใช้รถดันไป
เป็นประมาณสิบปีแล้วเนาะ มาเป็นโรคสั่นเนี่ยสิบปีแล้วแกก็เลยต้องเอ่อ ไปไหนมาไหนไม่ได้ต้องไป หาของเก่า ซึ่งเก็บขวดเก็บอะไรไม่ได้ซื้อนะเพราะทุกบ้านที่ไปเนี่ยเขาก็ให้ใช่ไหมคะเขาให้ไม่ได้ซื้อค่ะไม่ได้ซื้อไม่ได้ลงทุนไปเก็บเอามาแล้วก็เนี่ยที่เห็นกองอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ ค่ะที่เห็นกองอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็น สิ่งที่แกไปเก็บมาแล้วก็รวบรวมแล้วก็จะมีคนมาซื้อถึงบ้านนะคะเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็หน้าที่หนักก็คือตกที่ลุงเด่นคนเดียวช้า อ่าแล้วก็
พลาสติกใสนี่ทุกวันนี้คือมันได้ราคายังไงบ้างครับ
ได้ราคาดีครับ ราคาได้แปดบาท
แปดบาทต่อกิโล
โลละเหรอคะ
ครับโลละ
อ๋อโลละแปดบาท
ถ้าอย่างถ้าอย่างนี้ก็เรียกกระติกติกรวม
แต่จะ พลาสติกรวม
โลละห้าบาท
โลละห้าบาท
ครับ
อืม
ขวดนี่โลละบาท
เอาขวดนี้ราคา แย่กว่าเขาเลยใช่ไหมครับ
แยกทั้งหมดโลละบาท
อ่าลุงเด่นครับรายได้แต่ละวันได้พอกินไหมครับผม
มันก็ไม่แน่นอนครับ บอกไปได้เพราะได้มั่งไม่ได้มั่งบางทีไปก็เข็นไปทีได้สิบขวดกลับบ้าน มันเหมือนกับเสี่ยงโชคกัน
อ๋อการหาของเก่าเนี่ยเหมือนกับเสี่ยงโชค
ครับ ไปไหนไปไหนไปโชคดีก็เต็มรถ เต็มรถก็ร้อยกว่าบาท
จะมีข้างบ้านเขารับซื้อค่ะแล้วจะขายตอนไหนก็ได้ แต่ว่าบางทีห้าวันเนี้ยเราขายทีนึงเจ็ดวันเราขายทีนึงอะค่ะ
แล้วเราขายทิ้งได้เงินประมาณเท่าไหร่ครับ
อย่างมากก็สามร้อยสองร้อยแล้วแต่ค่ะ
ภาพชีวิต เต็มเปี่ยมไปด้วยความคิด สารคดีแห่งชีวิต เป็นไปตามลิขิต ของเราเอง ชีวิต เต็มเปี่ยมไปด้วยความคิด สารคดีแห่งชีวิต เป็นไปตามลิขิต ของเราเอง
ยายสายยายสายได้ดูกันไหม
ความยากไร้และความเป็นผู้ด้อยโอกาสมีอยู่ในสังคมไทย
ไม่ได้ไปดูเหรอ ยายสายนี่ยายสาย ยายสายเนี่ยสายอยู่ตรงเนี้ย
พวกเขา ไม่ได้มีอยู่แค่ในสื่อโทรทัศน์ หรือหนังสือพิมพ์ ยังมีผู้ด้อยโอกาสอีกมากมาย ในโลกความเป็นจริง ที่ไม่มีใครรู้จักในวงกว้าง
วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไปบ้านคนชื่อยายสาย
นอกเหนือไปจากคนในชุมชนเท่านั้น
บ้านคนชื่อสาย
ตามผมมาสิครับ
เขาเขาเดือดร้อนนะครับ
ก็แกก็เดือดร้อนแกก็อยู่คนเดียวแกไม่ค่อยมีกิน ยาย ยายมีแขกมาเยี่ยม
จ้า
มีแขกมาเยี่ยม
โอ้
ยายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อะไรอะไรกัน
ก็มาดูว่ายายอยู่ยังไงมีกินมีอยู่ยังไง
โอ้แย่โอ้
มีค่าเรียน
ลูกก็ไม่ได้นี่นะปวด
นี่มานี่มานี่ค่ะ
จะล้ม
ยายยายอยู่ที่นี่คนเดียวเหรอครับ
ค่ะ ลูกสาวเขาไป
ลูกอยู่ไกล
ทำงานไปอยู่ทางงอย เดือนหนึ่งก็มาทีหนึ่ง
ยายก็เลยใช้ชีวิตอยู่คนเดียวเลย
จ้าอยู่คนเดียวไม่สบายด้วย
แล้วยายไม่สบายครับ
จ้าปวดขานี่ ปวดเอว เออ
แล้วแล้วเราใครหาอยู่หากินให้ยายครับ
ไป ไม่มีดอกมีแต่หลานข้าวก็ไปหาเส้นเขา แกงเขาแกงแล้วก็ไม่กิน
มีชาวบ้านก็ก็ให้กินแถว
ทำงานไม่ได้
หลานๆบ้าง นานๆก็มีบ้าง
นานที
อืม แล้ว ยายแบบได้เจ็บป่วยอะไรไหมครับหมายถึงว่าเวลาไปโรงพยาบาลทำไงครับ
ไปโรงพยาบาลหมอก็บอกว่าเป็นโรคเกาต์
แล้วใครพาไปคะ ยายแต่เดี๋ยวนี้ค่ะแกไม่ค่อยได้ไป
ไม่ค่อยได้ไปนานแล้วพอเป็น
ลมเกาไปก็ไม่หายแกก็ไม่ไป
ไม่หายหมอก็บอกไม่หาย
อืม
ไก่ห้ามกิน
อืม
ใครที่พอมีก็เผื่อแผ่กัน นิดๆหน่อยๆพอได้แค่นี้นิดๆหน่อยๆแค่นั้นแหละไม่ไม่ได้ก็อะไรมากมาย ก็จะจะหาโอกาสที่ว่าจะให้คนที่มาช่วยเราก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหน เราจะไปเอาที่ไหนมาแต่คนที่มาช่วยคนที่ด้อยโอกาสเราก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนเรา ก็ไม่เก่งพอที่ว่าจะนั่นก็ได้แต่ดูดูกันเองเนาะยายได้แต่ดูเอง
ยายครับแล้วยายผมมองดูแล้วยายไม่มีทีวีไม่มีอะไรแล้วแต่ละวันยายทำอะไรครับ
ไม่ได้ทำอะไรนั่งอยู่นี่ไปทำอะไรได้
แล้วแล้วยายไม่เซ็งเหรอครับเบื่ออะไรเงี้ย
เบื่อได้จะทำยังไงฮะ ไปไหนไม่ได้
ครับ
เอวก็ กระดูกก็ทนออกหมดเลยมันปวดตำเนี่ย
ครับ
ตำนี่ เดินไม่มีไม้ก็ล้ม
อ่าไอ้วิทยุอะไรก็ไม่มีฟังอะไรเลยใช่ไหม
ไม่มีโทรทัศน์ก็ยังไม่มี ทำอะไรอีกคะ
ค่ะเป็นสมาชิกกองทุนสวัสดิการออมวันละบาทนะคะยายเพราะว่ากองทุนเราเนี่ยเอาไว้ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสผู้ตกทุกข์ อย่างเงี้ยนะคะ
จ้า
จะได้ช่วยเหลือกันเวลาไม่สบายเวลาเอ่อเสียชีวิตอะไรเงี้ยเราก็จะมีเงินให้จำนวนหนึ่งตาม เอ่อตามเรทของสมาชิก อ่าถ้าจะเป็นสมาชิกนานก็ได้เยอะ อ่ามันจะมีขั้นของมันอยู่นะคะเอ่อไม่มีเงินส่งทางกองทุนเราจะออกให้
ค่ะ
โดยที่รับยายเข้าไปเป็นสมาชิกแล้วก็เดี๋ยวคอยช่วยเหลือยายคอยดูแลยายเนาะคอยช่วยเวลายายไม่สบายอะไรประมาณนี้นะคะค่ะ
จ้า จ้าจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเจอ อ่าเคสอย่างนี้ก็คือว่า กองทุนก็เข้าไปช่วย
ใช่ค่ะกองทุนเราก็ถือแล้วดูแล้วว่าเขาไม่มีใครคือยากจนจริงๆอย่างนี้เราสามารถรับเข้าไปเป็นสมาชิกกองทุนเราได้เลยค่ะเพราะว่า มันก็เข้ากับนโยบายของกองทุนว่าเอื้อเฟื้อนะคะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็โอบอ้อมอารีช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสในสังคมค่ะ คือคือตรงนี้ก็เป็นบ้านเก่าแก่ของเขาอะนะคะซึ่งอาจจะเห็นว่าเป็นหลังใหญ่หน่อยแต่ว่าเมื่อสมัยก่อนที่ครอบครัวเขายังอยู่ครบกันเนี่ยเขาก็ยังพอที่จะมีกำลังได้สร้างเอาไว้ตั้งแต่สมัยนานแล้วตอนนี้พ่อเขาเสียแล้วเนี่ยเขาก็เลยไม่มีใครเป็นหลักเขาก็จะอยู่กันสามคน ลูกกับแม่แล้วก็หลานนะคะคราวนี้ความความยากจนเนี่ยมันก็เลยมีมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าไม่มีใครได้ช่วย หา รายได้เข้ามาที่ตรงนี้ก็น่าจะเป็นสัก เกินห้าสิบปีนะที่เขามาอยู่กันตรงนี้แล้วต่อไปนี้ก็ได้ยินข่าวว่าเขาจะทำรถไฟรางคู่แล้วเขาก็จะไล่รื้อแถวนี้ละ
พูดง่ายๆคือยังซวยได้อีกใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะยังสวยได้อีกค่ะเขายังไม่มีอะไรเลยนะตอนนี้ยังมืดมนอยู่ว่าถ้า รื้อไปแล้วเขาจะไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไง ยังยังหาทางไปไม่ได้ตอนนี้
เป็นความลำบากที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็เป็นสมาชิกกองทุนสวัสดิการทั้งบ้านเลยเขาสมัครเป็นสมาชิกทั้งบ้านเลย
บ้านพี่สมจิตนี่ก็คือว่ามีคนป่วย อยู่กันหมดเลยเหรอครับ
หมดเลยค่ะสามคน
ไหนน้องเล่าฟังหน่อยครับว่าป่วยเป็นอะไรบ้างครับ
ก็ไอ้น้องหมวยก็เป็นเม็ดเลือดขาวพูดง่ายๆก็คือคล้ายๆเกี่ยวกับมะเร็งอ่ะ
แล้วก็ไซนัสอักเสบอีกไอ้ตัวเล็ก
ไซนัสไซนัสโพรงจมูกก็อักเสบอยู่ค่ะ
อืม
ต้องกินยาประจำ
แล้วแล้วก็ป้าล่ะครับ
แม่แกเป็นโรคหัวใจตีบแล้วก็สมองเส้นเลือดสมองตีบตอนนี้ก็เป็น หัวใจขาดเลือดอุดตัน
ครับ
ค่ะ
แล้วพี่สมจิต
เป็นโรคตับอะค่ะแต่แต่กินได้ยากินได้ยาฉีดก็ พอทุเลาลงค่ะ
ตีบเป็นหลายอย่างเลย
ไหนอธิบายมาครับว่ากินตัวไหนบ้างครับแต่ละวัน
กิน มันนี่ก่อนอาหาร นี่ก็ก่อนอาหาร นี่ก็ก่อนอาหาร อันนี้ก็ก่อนอาหาร นี่หลังอาหาร
อันนี้ต้อง
หลังอาหาร
ไปโรงพยาบาลบ่อยเลยใช่ไหมครับเนี่ยทุกวันนี้
จ้ะไปเดือนนี้ไปสี่ครั้งแล้วค่ะนอนไม่ได้มันใจจะขาด แล้วเขาบอกว่าระวังหัวใจมันจะล้มเหลวแล้วก็ หันใจ ค่อยลง
เก็บมัน
อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ยโอ้โหหมูนะครับ
อันนี้เป็นหมูค่ะที่เพื่อนบ้านของให้มา
ซี่โครง
เป็นที่โครงหมูอะค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะทอดไปกินตอนเย็นค่ะ เพราะว่าได้ แกงมาเป็นถุงๆแล้ว มันจะกินไม่ได้มันจะเสียค่ะต้องหาของทอดมา
เราใส่ตู้เย็นไม่ได้เหรอครับ
ก็ตู้เย็นเสียค่ะ
อ๋อตู้เย็นนี่ก็เสีย
ค่ะแล้วก็ต้องของทอดต้องใส่ในตู้กับข้าวไว้ ของขนมพวกนี้ก็ได้มาจากที่หลวงพี่เขาหมดทุกอย่าง
อ๋อนี่คือเอามาจากวัดใช่ไหมครับ
ค่ะจากวัด
ก็คือยังมีวัดแถวๆนี้ก็คือเขายังให้ความช่วยเหลืออยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะมีของพี่พี่หมิวที่เป็นญาติกับออมระบาดของป้าออนนะคะช่วยเหลืออยู่ตอนนี้ บางทีตอนเช้ามาก็ไม่มีเงินสักบาทก็ต้องไปพึ่ง <laughs> ไปพึ่งที่วัดอ่ะ
ครับ
เพราะว่า บางทีทำงานมาบางทีวันละห้าหกสิบบาทมันก็ไม่พอค่ะ
หลายหลังคาเรือนเหมือนกันคนที่เขาตกทุกข์ได้ยาก แต่ทีนี้ว่าหนึ่ง เขาไม่รู้จัก ที่ว่าเขาจะเข้ามาทางทางทางวัดเพื่อที่เออกับข้าวบางทีกับข้าวทางวัดเหลือ ลองไปขอหลวงพ่อดูซิขอหลวงพี่ดูซิ เพราะไม่มีใครใจจืดใจดำหรอก
ครับ
แต่ทีนี้ว่าโยมเขาไม่กล้าเข้ามาเพราะว่าหนึ่งบางคนก็เคยเข้ามาบางทีก็ถูกตะคอกไปมั่งก็มีเพราะบางบางคนเขาก็ไม่รู้
ครับ
มันก็เลยเป็นการที่ว่าเบียดเบียดกันหน่อย แต่อย่างเราเราที่เราให้เราไม่ได้เจาะจงว่าคุณเป็นอะไร เพราะเราให้เราให้เสมอกันหมด
ไหนครับพี่สมจิตครับที่ว่าหลวงพี่ให้ ท่านให้เอาจากตรงไหนนะครับ ที่ท่านเตรียมไว้ให้ครับ
จุดเนี้ย
อ๋อท่านเตรียมให้จากตรงนี้
ค่ะ
อ๋อ
จุดตรงนี้
อ๋อท่านจะวางไว้ให้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราจะช่วยเขาได้ยังไงแค่นั้นเอง บางคนน่ะเขาไปลำบากสุดๆปั๊บบางทีอ่ะลูกเต้าเราอะไรเขาเนี่ยไปเป็นโจรแล้ว เพราะหนึ่งเขาต้องดิ้นรน เพื่อที่ว่าพ่อแม่อยู่รอดบ้างบางทีเด็กที่ว่าโตขึ้นมาเนี่ยเขาไปเป็นวิ่งขายม้าขายยาเสพติดเนี่ยเป็นเพราะอะไรจากตัวนี้ เพราะว่า
ก็คือถ้าเราจะช่วยเหลือเราก็ควรจะรีบๆช่วยเหลือแต่เนิ่นๆ
ใช่ใช่อย่างบางคนเขาการศึกษาเนี่ยเขาไปได้ดีแต่เขาขาดทุนทรัพย์ขาดทุนการเรียนเนี่ย
ดีกว่า
จะวิ่งหาตรงไหนอ่ะทุนการเรียนเขาก็ไม่มีถ้าเรามัวแต่ไปเจาะเอาคนนั้นก่อนเอาคนนี้ก่อน มันไม่ได้อะไรขึ้นมา
เด็กคนนั้นก็อาจจะออกจากโรงเรียนมาก่อนอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ การที่เราจะหวังพึ่งสื่อเนี่ย มันก็ส่วนหนึ่งแต่แต่แต่มันช้า มันช้าที่ว่าจะเข้ามาช่วยคนที่ว่าเขาตกทุกข์ได้ยากจริงๆแต่คนที่ช่วยกันได้จริงๆก็คือคนในละแวกชุมชนบ้าน ที่มองเห็นที่พอที่จะมีให้ ได้ใช้ได้กินถ้าชุมชนเขาช่วยสนับสนุนกองทุน อ่าพวกเป็นประธานพวกอะไรเขาหาเป็นกองทุนให้สำหรับคนที่ ตกทุกข์ได้ยากจริงๆอ่ะมันจะดูดีกว่ามีมูลนิธิเข้ามาตั้งกองทุนให้หรือก็ตั้งหัวหน้าชุมชนหรือจะตั้งใครขึ้นเป็นคนดูแลให้เขาอ่ะ มันน่าจะดีกว่า
พี่สมจิตครับวันนี้มาทำอะไรครับผม
มารับเงินออมอะค่ะพอดี พาแม่เขามารับเงินออม มีผู้ใจดีมาช่วยเหลือค่ะ
ที่ผ่านมานี่ก็คือมีมีคนมาช่วยเหลือบ่อยไหมครับ
ก็มีบ่อยค่ะมีคือดาบเวลาไม่มีเงินก็ดาบก็ไปช่วยทำห้องน้ำอะค่ะ
ดาบกีเนี่ยนะ
ดาบสุธีอะค่ะแล้วก็ประธานค่ะประธานออมระบาดค่ะ
แล้วแล้วสวัสดิการหนึ่งบาทนี่เขาช่วยเหลืออะไรพี่สมจิตบ้างครับ
ก็ช่วยค่ะบางทีไม่มีก็ไปหาป้าออนค่ะ
นี่นะคะสองพันสองใบ โอเคนะคะ เดี๋ยวตาเก็บให้ดีเนาะ พับใส่กระเป๋านี่อย่างนี้ดีกว่าจะได้ไม่หลุดนะคะ
สวัสดิการออมวันละบาทเทศบาลเมืองปากช่องนั้นเป็นน้องใหม่ ถือว่าเป็นสวัสดิการที่เป็นการรวมตัวภาคประชาชน หวังว่าอยากจะให้ประชาชนนั้นอยู่ดีมีสุข แล้วก็มีการสะสมในการออมทรัพย์ เพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นเกิดความมั่นคงในชีวิต แต่ว่าทุน กองทุนนั้นยังน้อยอยู่ จึงฝากเรียนประชาสัมพันธ์ท่านที่เคารพที่มีจิตศรัทธาที่จะร่วมบริจาคสมทบกองทุนสวัสดิการสวัสดิการออมวันละบาทเทศบาลเมืองปากช่อง เพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้น ได้อยู่ดีมีสุขแล้วก็มีความสุขในสังคมอย่างยั่งยืนต่อไป ขอบคุณเป็นอย่างสูงไว้ในโอกาสนี้ครับ ขอบคุณครับ
สังคมจะน่าอยู่ ถ้าคนในชุมชน เอื้ออาทรให้แก่กัน ผู้มีมาก ช่วยแบ่งปันให้แก่ผู้มีน้อย วันนี้ ภาพชีวิตนำเสนอตัวอย่างสวัสดิการชุมชนที่เรียกว่า กองทุนสวัสดิการออมวันละหนึ่งบาท เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นว่า เงินแต่ละบาท เมื่อสะสมไว้มากพอ ก็จะมีค่ามหาศาล ต่อชีวิตของผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาสในชุมชน หวังว่าสาระในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ